ใครในห้องนี้ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นยกมือ การตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องจะต้องเป็นเป้าหมายที่เคลื่อนตัวคุณได้ การจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นต้องอาศัย การกระทำ ที่มัน active ขึ้น คุณจะมี action ที่ดีคุณต้องพาตัวเองไปสู่โซนที่ตื่นเต้นสุดขีด เพราะความรู้สึกมันเป็นหัวเชื้อสำคัญของคนที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ที่ผ่านมาคุณอยู่ในอารมณ์ไหน พลังที่ดีมันต้องมีสมดุลของสี่เรื่อง วัยรุ่นที่พร้อมจะประสบความสำเร็จเซล วงจรแก่นที่สำคัญที่สุด ในการสร้างชีวิตของคุณ วงจรนี้เราเรียกว่าวงจร Why ถ้ามี Why ชัดเจน คู่ควรกับเป้าหมายที่ใหญ่ของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ถ้า Why ใหญ่ ประโยคชีวิตฉันฉันรับผิดชอบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะทำงาน ความก้าวหน้าของคุณก็จะเกิดเร็ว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  ขอขึ้นมาแบ่งปันบนเวทีเถอะละครับ
เจอปีทนายความด้วย
เข้าเข้าเป้าหมายได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะ เอาข้อแรกก่อน
เหนื่อยแค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อให้ถึงฝั่งฝัน จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื้นตัน จะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง ลำบากแค่ไหนจะไปให้ถึง
กูจะสู้กับมึงสักตั้งให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย บอกอีกที กูจะเอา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  คุณมีศักยภาพในการทำทุกสิ่งได้ดีกว่าที่คุณทำอยู่ พี่น้องทั้งสมองการประกอบอาชีพอะไร จะประกอบอาชีพอะไร